สหกรณ์การเกษตรพัฒนาคุณภาพชีวิตศุภนิมิตเด่นชัย จำกัด เป็นสหกรณ์การเกษตรระดับอำเภอ ประจำอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย สมาชิกส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ต้นทุนการผลิตสูง สมาชิกมีรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ทำให้ไม่สามารถส่งชำระเงินกู้ของสหกรณ์ได้ จากการประชุมเชิงปฏิบัติการ ยกระดับชั้นความเข้มแข็งของสหกรณ์ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ได้จัดทำแผนร่วมกับสหกรณ์ เพื่อให้สหกรณ์มีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ แก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิก โดยการส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิกสหกรณ์ โดยการปลูกมะเขือพวง ซึ่งมีตลาดรองรับที่แน่นอน มีการประกันราคา แรกเริ่มมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ สี่ ราย พื้นที่เพาะปลูก สิบ ไร่ สหกรณ์ทำหน้าที่ให้บริการแก่สมาชิก ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เป็นผู้จัดหาปัจจัยการผลิตและเงินทุนให้สมาชิก มะเขือพวงสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในเดือนที่ สี่ จนถึงอายุ สาม ปี เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว สมาชิกต้องส่งผลผลิตทั้งหมดให้แก่สหกรณ์ สหกรณ์รวบรวมผลผลิตของสมาชิก ส่งจำหน่ายให้บริษัทคู่สัญญา โดยราคาประกันล่วงหน้า และสหกรณ์จะได้รับรายได้ค่าบริหารจัดการกิโลกรัมละ หนึ่ง บาท จากการส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิกสหกรณ์ โดยการปลูกมะเขือพวง ทำให้สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิก ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิก สมาชิกสามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด สร้างความกินดีอยู่ดีให้กับสมาชิก